สวัสดีค่ะ กระเป๋าจาก usa ค่ะ วันนี้พี่มีทริคเล็กๆ น้อยๆ มาฝากกันนะคะ กับการดูกระเป๋า coach outlet เนื่องจากว่าหลายคนสอบถามกันมา หนึ่ง ค่ะ ถ้ากระเป๋าใบนั้นเป็นลาย C นะคะ ตัว C ของคุณจะต้องจับกันเป็นคู่ๆ แล้วเป็นระเบียบทั่วทั้งใบนะคะ ส่วนต่อไปค่ะ ที่คุณควรจะพิจารณาก็คือตัวโลโก้ค่ะ โลโก้ของแบรนด์ ไม่ว่าจะเป็นตัวรถม้า ไม่ว่าจะเป็นคำว่าโค้ดหรือคำว่านิวยอร์กนะคะ สิ่งเหล่านี้เนี่ยมันมีรูปร่างที่แตกต่างบิดเบี้ยวเล็กใหญ่ไม่เหมือนกันถ้าสินค้าชิ้นนั้นเป็นของเลียนแบบนะคะ ตัวแท็กด้านหน้าค่ะ หรือป้ายราคาด้านหน้าเนี่ย จะต้องตรงกับตัวแท็กที่แจ้งรหัสอยู่ภายใน อันนี้ไม่สามารถคิดอย่างอื่นได้เลยนะคะ ถ้าเขาไม่ตรงกัน อีกอย่างหนึ่งค่ะ ที่คุณจะต้องสังเกตก็คือตัวห้อยแท็กตรงนี้ทุกๆใบจะต้องมีโลโก้คำว่าโค้ด ส่วนต่อมาค่ะ ซิปค่ะ เมื่อก่อนเราจะคุ้นชินกับคำว่าซิปของ วาย เค เค ตอนนี้เปลี่ยนแปลงแล้วนะคะ มีอยู่ประมาณ สี่ แบบ วาย เค เค Idea แล้วก็เป็นตัวเหมือนกับเครื่องหมายตกใจ อันนั้นเป็นตัวที่เพิ่มมา อีกส่วนหนึ่งค่ะ ใบเสร็จรับเงินบางครั้ง แม่ค้าอาจจะใส่มาให้เนื่องจากว่าแม่ค้าไปซื้อชิ้นสองชิ้นก็สามารถใส่ใบเสร็จมาให้ได้ แต่บางครั้งแม่ค้าไปซื้อมาหลายๆใบ ใบเสร็จเขาจะรวมมาไม่สามารถแยกให้ได้นะคะ แต่ว่าแคร์การ์ดเราจะต้องได้รับ ต่อไปค่ะ หลายคนจะสอบถามว่า สินค้าของพี่เนี่ยมี กล่องไหม มีถุงกระดาษไหม มี ถุงผ้าไหม Coach Outlet ไม่มีถุงผ้าค่ะ กล่องมีเฉพาะเวลาโค้ชทำเทศกาล เช่น box set ปีใหม่ วาเลนไทน์ เทศกาลวันแม่ อันนั้นจะมีกล่องมาพร้อมกับสินค้า แต่โดยทั่วไปไม่ว่าจะเป็นสินค้ารุ่นไหน Coach Outlet ไม่มีถุงผ้าไม่มีกล่องให้คุณค่ะ ขอบคุณสำหรับการรับชม ถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์กดไลค์กดแชร์ได้นะคะ